เวลาหั่นต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยปกติเราจะหั่นแนวเฉียงนี้ใช่ไหมคะ อันนี้เราหั่นแนวยาว แนวยาวนอนตามนอนแบบนี้นะคะ หั่นเฉียงๆยาวๆ หั่นยาวๆแบบนี้เลย พอเราหั่นยาวๆพอแล้วนะคะกะว่าประมาณ 7-8 อันพอนะคะ ต่อไปเราจะหั่นนะคะ เอามาอีกอันนึง เราตัดต้นกล้วยอีกท่อนหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราหั่น อันนี้จะเป็นแนวยาวนะคะ หั่นแนวยาวไปแล้ว เราแบ่งต้นกล้วยอีกท่อนหนึ่งมาหั่นเป็นแนวเฉียง แนวเฉียงสั้นๆแบบนี้นะคะ นี่หั่นแนวเฉียง หั่นแนวเฉียงสั้นๆ นี่คือแนวเฉียงสั้นๆ อันนี้แนวเฉียงยาวๆนะคะเราหั่นต้นกล้วยออกเป็นลักษณะสองลักษณะแบบนี้ ตอนนี้เราก็หั่นพอแล้วนะคะ ต่อไปเรามาประกอบกระทงกัน เราแยกไว้คนละกองนะคะ ต้นกล้วยอันที่หั่นสั้นๆนะคะ ด้านข้างเราตัดออกนิดนึง ตัดแนวเฉียงแบบนี้นะคะ ตัดแนวเฉียงตรงนี้เอาวางไว้ ตรงนี้ตัดด้านข้างนิดนึง ออกวางไว้นะคะด้านข้างที่ยื่นออกมาแบบนี้นะคะ เราตัดออกนิดนึง ตัดไว้ด้านนี้นะคะ โอเค พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ วิธีการทำเรานำก้านยาวมาก่อนนะคะนำก้านยาวมาวาง เอาไว้ แล้วก็เอาลวดนะคะเอาลวดปักเอาไว้ก่อน ก้านยาวนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำที่เราตัดด้านข้างไว้นะคะสองอันมาประกบกัน ที่เราตัดไว้มาประกบด้านข้างแบบนี้นะคะ มาประกบด้านข้าง คือลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ เราก็นำลวดมาปักตึงเอาไว้ นี่คือลักษณะกลีบที่หนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆ เอาอันยาวมาวางก่อนนะคะ ใช้อันยาววาง ตรงกลางแบบนี้นะคะ เหมือนเดิม อันยาววางเสร็จแล้วก็ปักเอาไว้ แต่แล้วเราก็นำต้นกล้วยที่เราตัดด้านข้างเอาไว้มาประกบ สองข้าง ก็จะได้แบบนี้นะคะ เหมือนเดิมเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ต่อไปนะคะ เราจะนำดอกไม้มาตกแต่ง วันนี้เราใช้ดอกบานไม่โรย ถ้าใครมีดอกไม้ชนิดอื่น ก็ใช้ดอกไม้ชนิดอื่นก็ได้ แล้วแต่เราสะดวกนะคะ อันนี้เรามีดอกบานไม่โรย แล้วก็เอาดอกไม้โรยมาปักเป็นช่วงๆไว้ก่อนนะคะ ปักเป็นระยะเป็นช่วงๆ เสร็จแล้วเราค่อยตกแต่งทีหลังให้เต็ม อันนี้ค่อยๆปักเป็นแนวก่อนนะคะ บางคนมีดอกดาวเรืองก็ใช้ดอกดาวเรือง แต่ถ้าไม่มีดอกดาวเรือง คือเคยมีดอกไม้ชนิดไหนก็ตกแต่งได้ อันนี้แล้วแต่สะดวกของเรานะคะ ที่เราทำให้ท่านผู้ชมดูนี่เราทำเป็นแบบอย่างหรือว่าเป็นแนวทาง หรือว่าเป็นไอเดียในการเริ่มต้นในการทำกระทง หลังจากดูแล้วท่านผู้ชมก็สามารถดัดแปลงนะคะทำเป็นแบบอื่นก็ได้ หรือจะทำตามแบบเราเลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมสะดวกนะคะ ตอนนี้กระทงที่ทำจากก้านกล้วยของเราก็เสร็จแล้วเห็นไหมคะวิธีการทำก็สวยเก๋ ถ้าชอบไอเดียของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ส่งต่อๆกันนะคะ และเทคนิคในการทำกระทงจากก้านกล้วย หรือว่ากระทงจากชนิดใดก็ตาม หลังจากทำเสร็จแล้วก็ควรจะฉีดน้ำหรือพรมน้ำเอาไว้ เพื่อที่ป้องกันไม่ให้ กระทงเราเหี่ยวหรือว่าก้านกล้วยเราเหี่ยวนะคะ พบกับวิธีการทำกระทงกับเราในรูปแบบต่างๆในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ